ยาน Voyager หนึ่ง ซึ่งเดินทางผ่านอวกาศระหว่างดวงดาวมากกว่า สี่สิบห้า ปี และแล้วก็ไว้เคราสีเทายาวอยู่ในขณะนี้ล้อเล่นน่ะ จู่ๆก็เริ่มส่งสัญญาณประหลาดมายังโลก ที่แปลกประหลาดไปกว่านั้นคือ ไม่มีสัญญาณว่ายานพังหรืออะไรทั้งนั้น นักวิทยาศาสตร์จากนาซาพยายามอย่างยิ่งที่จะค้นหาเหตุผล แล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ก่อนอื่นให้ฉันบอกคุณเพิ่มเติมเกี่ยวกับยาน Voyager หนึ่ง และการเดินทางที่ยาวนานมากของมัน ยาน Voyager หนึ่ง เป็นยานสำรวจอวกาศของอเมริกา นักวิทยาศาสตร์จากนาซาส่งมันขึ้นสู่อวกาศเมื่อวันที่ ห้า กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป้าหมายของมันคือการสำรวจดาวเคราะห์ชั้นนอกของระบบสุริยะของเราได้แก่ ดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ ในขั้นต้นนักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าภารกิจจะใช้เวลาประมาณ ห้า ปี <laughs> น่าหงายไปเลย ยานทำได้เกินความคาดหมายไปเยอะ ไม่เพียงแต่ทำภารกิจสำเร็จเท่านั้น แต่มันยังคงทำงานอยู่ด้วย นานกว่าที่คิดไว้มาก ยาน Voyager หนึ่ง ได้ท่องไปในอวกาศมากกว่า สี่สิบห้า ปีแล้ว ยานลำนี้มีคุณูปการต่อวงการวิทยาศาสตร์มาก อย่างแรกมันประสบความสำเร็จในการส่งภาพถ่ายจำนวนมากของดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์มายังโลก แล้วก็นะ คุณยังดูรูปภาพเหล่านี้ได้ด้วย ซึ่งทั้งหมดนั้นเผยแพร่บนเว็บไซต์ของ นาซา เพราะยาน Voyager เราเลยได้ค้นพบดาวบริวารใหม่หลายดวงของดาวพฤหัสบดี และระบบวงแหวนของมันที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน เราได้เรียนรู้ว่าจุดแดงที่มีชื่อเสียงของดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นพายุขนาดยักษ์ที่เร็วมาก และหลังจากออกจากวงโคจรของดาวเนปจูนไปแล้ว ยาน Voyager ยังได้ส่งข้อมูลสำคัญมากมายเกี่ยวกับพลาสมาระหว่างดวงดาว ยานลำนี้ได้พิสูจน์ให้นักวิทยาศาสตร์เห็นว่ามันมีประโยชน์แค่ไหนหลังจากนั้นมันก็มุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายต่อไป แถบไคเปอร์และเฮลิโอสเฟียร์ แถบไคเปอร์เป็นวงแหวนของวัตถุน้ำแข็งที่ทอดตัวจากดาวเนปจูนไปจนถึงระยะทางประมาณ ห้าสิบ เอ ยู จากดวงอาทิตย์ คล้ายกับแถบดาวเคราะห์น้อย แต่กว้างกว่าประมาณ ยี่สิบ เท่า และหนักกว่า หนึ่งร้อย เท่า และเฮลิโอสเฟียร์เป็นพื้นที่รอบดวงอาทิตย์ที่ความดันลมสุริยะสมดุลกับความดันของแก๊สระหว่างดวงดาว ใช่ ฉันรู้ มันฟังดูเหมือนเป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์ยากๆ แต่จำไว้ว่าข้อมูลนี้ช่วยให้เราเข้าใจจักรวาลโดยรวมได้มากขึ้น นี่เป็นภารกิจสุดท้ายของยาน Voyager ที่จะบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับอวกาศระหว่างดวงดาว ยานได้ส่งภาพโมเสกของระบบสุริยะมากกว่า หกสิบ เฟรม จากระยะทางกว่า หกพันห้าร้อย ล้านกิโลเมตรจากโลก นักวิทยาศาสตร์ใช้เฟรมเหล่านี้เพื่อสร้างภาพสีขนาดใหญ่ ภาพนี้มีชื่อว่า Pale Blue Dot และคุณอาจเดาได้แล้วว่าจุดนั้นคืออะไร ใช่ นั่นคือโลกของเราที่ดูผ่านเลนส์ของยาน Voyager ภาพนี้แสดงให้ชัดเจนว่าเราเล็กแค่ไหน และดาวเคราะห์ของเราเปราะบางแค่ไหน แต่ยานลำนี้ยังมีภารกิจที่สำคัญกว่านั้นอีก นั่นคือบอกอารยธรรมอื่นเกี่ยวกับมนุษย์อย่างเรา คุณอาจเคยได้ยินเกี่ยวกับแผ่นเสียงทองคำของ Voyager ที่มีชื่อเสียง ผู้คนสร้างไฟล์เสียงและคลิปจำนวนมาก และเพิ่มลงในแผ่นจานเหล่านี้ มีหลายส่วน ส่วนแรกมีคำว่าสวัสดีใน ห้าสิบห้า ภาษา รวมทั้งภาษาโบราณและภาษาตายแล้ว เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแผ่นเสียงเป็นเพลงต่างๆ ดนตรีคลาสสิกเช่นบาค บีโธเฟน โมซาร์ท และสตราวินสกี้ ดนตรีพื้นบ้านจากประเภทต่างๆ และยุคต่างๆ และเพลงบลูส์เล็กน้อย เช่นเพลงที่มีชื่อเสียงของลุยส์อาร์มสตรอง และชัคเบอร์รี่ ส่วนที่เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการบันทึกประกอบด้วยเสียงของมนุษย์ เสียงของธรรมชาติ และสัตว์ต่างๆ รวมถึงภาพที่เข้ารหัสเป็นสัญญาณเสียง หนึ่งร้อยสิบหก ภาพ นอกจากนี้ยังมีการบันทึกคำปราศัยของเคิร์ต วันไฮม์ อดีตเลขาธิการสหประชาชาติ และจิมมี่คาร์เตอร์ อดีตประธานาธิบดีสหรัฐ นี่เป็นข้อความที่เป็นมิตร นอกจากแผ่นเสียงแล้ว นักวิทยาศาสตร์ยังบรรจุเข็มสำหรับเล่นไว้ด้วย ไม่ต้องกังวล พวกเขายังแนบภาพวาดง่ายๆ ที่แสดงวิธีใช้ของพวกนี้ และวิธีแปลเสียงเป็นรูปภาพด้วย พวกเขาเพิ่มพิกัดของโลก ซึ่งพวกเขาสร้างขึ้นโดยใช้แผนที่พันซา แสดงตำแหน่งของดวงอาทิตย์ในทางช้างเผือก แผ่นเสียงถูกบรรจุในกล่องอลูมิเนียมและหุ้มด้วยทองคำเพื่อป้องกันรังสีและฝุ่นคอสมิก ยาน Voyager หนึ่งออกเดินทางไกลไปพร้อมกับแผ่นเสียงเหล่านี้ และพูดได้เลยว่ามันเดินทางไปไกลมากแล้ว ตอนนี้ยาน Voyager หนึ่งอยู่ห่างจากเรา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หน่วยดาราศาสตร์ นั่นคือประมาณ สองหมื่นสามพันสามร้อย ล้านกิโลเมตร ทำให้มันเป็นวัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้นที่อยู่ห่างไกลที่สุด ในตอนแรกชื่อนี้เป็นของยานไพโอเนียร์ สิบ แต่ยาน Voyager แซงหน้าไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด คุ้มอะไรขนาดนี้สำหรับนาซา มันทำงานได้ดีเกินตัว ยาน Voyager หนึ่งนั้นเจ๋งมาก จนแซงหน้ายาน Voyager สองฝาแฝดของมันเลยด้วยซ้ำ ซึ่งถูกส่งไปอวกาศเมื่อสองสัปดาห์ก่อนหน้า ยาน Voyager หนึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อวินาที นั่นคือ ห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้แต่รถสปอร์ตที่เร็วที่สุดในโลกก็เดินทางด้วยความเร็วเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เมตรต่อชั่วโมง มันจึงยากที่จะจินตนาการถึงความเร็วของยาน Voyager ยังไงก็เถอะ ในขณะนี้มันกำลังมุ่งหน้าไปยังพรมแดนของเมฆออส นั่นคือชื่อของชั้นสมมุติของวัตถุน้ำแข็งที่ล้อมรอบระบบสุริยะ นักดาราศาสตร์ยังไม่ได้ยืนยันการมีอยู่ของมัน แต่พวกเขาเกือบจะแน่ใจว่ามีอยู่จริง ท้ายที่สุดแม้แต่หลุมดำก็เป็นเพียงแค่ทฤษฎี จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้เอง น่าเสียดายที่ยาน Voyager หนึ่งจะไม่กลับสู่ระบบสุริยะ มันจะติดต่อกับโลกอย่างน้อยก็จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง แต่ในที่สุดเราจะสูญเสียการเชื่อมต่อกับมันตลอดไป ในอีก สามร้อย ปีข้างหน้า มันจะไปถึงพรมแดนของเมฆออส และในอีก สามหมื่น ปีข้างหน้า ตอนนั้นฉันก็ไม่อยู่แล้วล่ะ มันจะออกจากระบบสุริยะในที่สุด และถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างทาง ในอีก หนึ่งหมื่น ปีข้างหน้า ยาน Voyager หนึ่งจะเข้าใกล้ดาวแคระแดงกลีเซ่ สี่สี่ห้า ในกลุ่มดาวยีราฟในอนาคตยานสำรวจจะยังคงวนเวียนอยู่รอบๆกาแล็กซี่ทางช้างเผือก และตอนนี้เรามาพูดถึงสัญญาณลึกลับกัน เกิดอะไรขึ้น นี่ค่อนข้างจะเป็นเรื่องไม่ปกติ ห้องปฏิบัติการแรงขับเคลื่อนไอพ่นของนาซาซึ่งตรวจสอบและควบคุมยาน Voyager ทั้งสองลำรายงานปัญหานี้ในเดือนพฤษภาคมปี สองพัน พันยี่สิบสอง จู่ๆยานอวกาศรุ่นเก่าของเราก็เริ่มส่งข้อมูลแปลกๆมายังโลก สถานการณ์ทั้งหมดทำให้แม้แต่วิศวกรจากนาซายังงุนงง ฉันมั่นใจเลยว่าคุณกำลังคิดว่าไม่เอานะ มันคงพังไปแล้วแหละมั้ง แต่ความจริงก็คือยานโวยาเจอร์หนึ่งนั้นยังใช้ได้ดีอยู่ มันทำงานตามปกติ รับและดำเนินการคำสั่งจากโลก รวบรวมและส่งข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ แต่การอ่าน เอ เอ ซี เอส ซึ่งคือระบบควบคุมทิศทางของยานอวกาศ ไม่ได้แสดงว่าเกิดอะไรขึ้นกับยานโวยาเจอร์อีกต่อไป ระบบนี้สนับสนุนการทรงตัวของยานในอวกาศ และช่วยให้มันติดต่อกับโลกได้ เพราะงั้นโดยพื้นฐานแล้ว สัญญาณก็หมายความว่าการทรงตัวของยานในอวกาศนั้นไม่เสถียร แต่นักวิทยาศาสตร์อ้างว่าไม่ได้เป็นแบบนั้น พวกเขารู้ว่าแหล่งที่มาของสัญญาณเสาอากาศยังคงอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน เมื่อเทียบกับโลกตามที่วางแผนไว้ ปัญหาไม่ได้ส่งสัญญาณไปยังระบบป้องกันข้อผิดพลาดบนยาน ยานยังไม่เข้าสู่ safe mode เลย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ล่ะ ซูซานดอตหัวหน้าโครงการกล่าวว่าปัญหาไม่ได้เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด ท้ายที่สุดยานโวยาเจอร์หนึ่งก็มีอายุ สี่สิบห้า ปีแล้ว ผู้เชี่ยวชาญยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับยานยังคงเป็นปริศนาสำหรับพวกเขาอยู่ พวกเขาไม่รู้แน่ชัดว่าข้อมูลที่ไม่ถูกต้องมาจากไหน และไม่แน่ใจว่าสิ่งนี้จะส่งผลต่อการทำงานของยานโวยาเจอร์ยังไง เธอกล่าวเสริมว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลก เมื่อพิจารณาว่ายานสำรวจนี้อยู่ในอวกาศระหว่างดวงดาว ที่นั่นมีระดับรังสีสูงมาก ยานอวกาศไม่เคยไปถึงจุดนั้นมาก่อน นักวิทยาศาสตร์จากนาซากล่าวว่า พวกเขาจะคอยติดตามข้อมูลที่มาจากยานโวยาเจอร์หนึ่งอย่างใกล้ชิด จนกว่าพวกเขาจะรู้ว่าปัญหาคืออะไร ถ้าตรวจพบทางฝ่ายจัดการจะพยายามแก้ไข ไม่อย่างนั้นทีมจะต้องปรับตามเงื่อนไขใหม่ แต่การรู้แค่ปัญหาอาจไม่เพียงพอ ต้องใช้เวลามากถึง ยี่สิบ ชั่วโมง สามสิบสาม นาทีในการรับสัญญาณจากยานโวยาเจอร์ และใช้เวลาในการตอบพอๆกัน อย่างน้อยยานอวกาศลำที่สองโวยาเจอร์สองก็ไม่เป็นไร แม้ว่าตอนนี้มันจะยังอยู่ในอวกาศระหว่างดวงดาวที่ระยะทาง หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย ล้านกิโลเมตรจากโลกก็ตาม ยังไงก็เถอะ เราทำได้แค่รอฟังข่าวและหวังว่าปัญหาจะได้รับการแก้ไข ฉันสงสัยว่ายานโวยาเจอร์หนึ่งจะอยู่ได้นานแค่ไหน มันจะบินไปยังพรมแดนของเมฆออสใน สามร้อย ปีได้หรือเปล่า คุณคิดว่าไง ฉันอยากอ่านความคิดของคุณในช่องคอมเมนต์นะ
สามสองหนึ่งศูนย์ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด องค์การนาซาได้ส่งยาน Voyager ออกไปสำรวจบริเวณนอกสุดของระบบสุริยะ และอวกาศที่อยู่ไกลออกไปอีก และในช่วงหนึ่งยานสำรวจเหล่านั้นก็ได้เจอกับบางสิ่งที่น่ากลัวสุดขีด กำแพงไฟที่ลุกโชติช่วง วัดอุณหภูมิได้ตั้งแต่ ห้าหมื่นสี่พัน ถึง เก้าหมื่น องศาฟาเรนไฮต์ แล้วแบบนี้ยานสำรวจจะรอดพ้นจากสภาพสุดโหดนี้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะได้รู้กันแล้วนี้ ในขณะเดียวกันก็มีหลายวิธีในการนิยามว่าระบบสุริยะสิ้นสุดตรงไหน วิธีหนึ่งก็คือบอกว่ามันจบตรงที่ดาวเคราะห์หมดลง อีกวิธีหนึ่งเกี่ยวข้องกับกลุ่มเมฆออด นั่นคือกลุ่มวัตถุที่เป็นน้ำแข็งขนาดมหึมาอยู่ไกลออกไปนอกดาวเคราะห์ เป็นบริเวณที่ไกลที่สุดของระบบสุริยะ มันอยู่ไกลมากอาจจะประมาณหนึ่งในสี่ถึงครึ่งทางไปยังดาวฤกษ์ที่อยู่ไกลที่สุด เพื่อให้เข้าใจระยะทางที่ไกลขนาดนั้น นักวิทยาศาสตร์มักจะใช้หน่วยที่เรียกว่าหน่วยดาราศาสตร์หรือ เอ ยู หนึ่ง เอ ยู คือระยะห่างระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ เพื่อเปรียบเทียบดาวพลูโตโคจรอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เอ ยู ขอบด้านในของกลุ่มเมฆออดนั้นเชื่อว่าอยู่ไกลออกไปมากๆ และขอบด้านนอกอาจจะไกลออกไปอีกด้วยซ้ำระยะทางเหล่านี้ยากที่จะจินตนาการได้จริงๆ สมองเล็กๆของฉันถึงกับงงเมื่อคิดถึงระยะทางแบบนี้ ตอนนี้เราก็สามารถวัดระยะทางเหล่านี้เป็นเวลาแทนที่จะเป็นไมล์ได้เหมือนกัน ยานอวกาศ Voyager หนึ่ง ของ NASA สามารถเดินทางได้เกือบ หนึ่ง ล้านไมล์ต่อวัน ด้วยความเร็วขนาดนั้นจะใช้เวลาประมาณ สามร้อย ปีในการไปถึงกลุ่มเมฆออด และอาจต้องใช้เวลาถึง สามหมื่น ปีเพื่อไปถึงขอบนอกสุดของมัน อีกวิธีหนึ่งในการกำหนดขอบเขตของระบบสุริยะก็คือดูจากแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ มันอาจจะเป็นบริเวณที่ดวงอาทิตย์ยังสามารถดึงวัตถุกลับเข้าหาตัวเองได้อยู่ และสุดท้ายเราสามารถกำหนดขอบเขตของระบบสุริยะโดยพิจารณาจากเฮลิโอพอสซึ่งเป็นขอบเขตที่อิทธิพลของดวงอาทิตย์สิ้นสุดลง คุณเห็นไหมว่าดวงอาทิตย์จะปล่อยอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าออกมาตลอดเวลาในกระแสที่เรียกว่าลมสุริยะ ลมสุริยะนี้จะพัดผ่านดาวเคราะห์ทุกดวงและไปไกลถึงประมาณ สาม เท่าของระยะทางจากโลกถึงดาวพลูโต ลมสุริยะสร้างฟองอากาศขนาดยักษ์ล้อมรอบดวงอาทิตย์และดาวเคราะห์เรียกว่าฮีลิโอสเฟียร์ เฮลิโอพอสคือขอบนอกสุดของฟองอากาศนี้ ซึ่งเป็นจุดที่ลมสุริยะมาพบกับลมที่มาจากดาวฤกษ์ดวงอื่น ซึ่งเรียกว่าลมระหว่างดวงดาว ที่นี่แรงดันจากลมสุริยะและลมระหว่างดวงดาวจะสมดุลกัน สิ่งนี้ทำให้ลมสุริยะหันกลับและไหลไปตามหางของฮีลิโอสเฟียร์ ขณะที่ฮีลิโอสเฟียร์เคลื่อนที่ผ่านอวกาศ มันจะสร้างคลื่นกระแทก คล้ายกับคลื่นที่เกิดขึ้นหน้าหัวเรือที่แล่นผ่านน้ำ ดังนั้นขึ้นอยู่กับว่าคุณจะนิยามมันอย่างไร ไม่ว่าจะโดยดาวเคราะห์ โดยกลุ่มเมฆออด โดยแรงโน้มถ่วง หรือโดยอิทธิพลของสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์ ขอบของระบบสุริยะก็อาจหมายถึงระยะทางที่แตกต่างกันมาก แต่ถ้าเราพูดถึงยาน Voyager พวกมันได้เจอกับบางสิ่งที่รุนแรงมาก มันเป็นสิ่งที่เราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นกำแพงแห่งเปลวไฟ ความร้อนลุกโชน และอุณหภูมิที่รุนแรง ยานสำรวจทั้งสองลำกลายเป็นยานอวกาศลำแรกที่เดินทางออกไปไกลกว่าฮีลิโอสเฟียร์และข้ามผ่านฮีลิโอพอส ก่อนที่ยาน Voyager จะไปถึงฮีลิโอพอส นักวิทยาศาสตร์ยังไม่รู้แน่ชัดว่าขอบเขตนี้อยู่ตรงไหน แต่ความจริงที่ว่ายานทั้งสองลำข้ามผ่านขอบเขตนี้ในระยะทางที่ต่างกัน ช่วยยืนยันข้อคาดการณ์บางอย่างเกี่ยวกับเฮลิโอพอส นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ไว้แล้วว่าขอบของฮีลิโอสเฟียร์อาจขยับได้ตามการเปลี่ยนแปลงของกิจกรรมดวงอาทิตย์ คล้ายกับปอดที่ขยายและหดตัวขณะเราหายใจ และความจริงที่ว่ายาน Voyager หนึ่ง กับ Voyager สอง พบกับเฮลิโอพอสในระยะทางที่ต่างกัน ก็ตรงกับความคาดหวังนี้ เฮลิโอพอสไม่ใช่ขอบแข็งหรือกำแพงทึบ แต่ชื่อเล่นว่ากำแพงไฟกลับเข้ากันได้ดีกับลักษณะของบริเวณสุดขั้วนี้ ยานทั้งสองลำวัดอุณหภูมิที่สูงมากในบริเวณนั้น ประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น เคลวิน หรือ ห้าหมื่นสี่พัน ถึง เก้าหมื่น องศาฟาเรนไฮต์ แม้อุณหภูมิจะรุนแรงขนาดนี้ แต่ยานก็ยังปลอดภัยดี อนุภาคในบริเวณนี้อยู่ห่างกันมาก ทำให้การชนกันขึ้นได้น้อย และความร้อนที่ส่งถึงตัวยานก็ไม่มากพอจะทำอันตรายได้ เกือบ ห้าสิบ ปีหลังจากที่ถูกปล่อยขึ้นไป Voyager หนึ่ง และ สอง ยังคงส่งข้อมูลกลับมาจากนอกเฮลิโอพอส จนถึงตอนนี้มีเพียงยานสองลำนี้เท่านั้นที่ข้ามขอบเขตนี้ไปได้ ทั้งสองลำได้ค้นพบสิ่งน่าสนใจเกี่ยวกับอวกาศนอกระบบสุริยะหลายอย่างแล้ว ตัวอย่างเช่น การวัดสนามแม่เหล็กของ Voyager สอง ได้ยืนยันผลลัพธ์ที่น่าประหลาดใจจาก Voyager หนึ่ง เพียงแค่เลยขอบเฮลิโอพอสออกไป เส้นสนามแม่เหล็กก็ยังคงเรียงตัวสอดคล้องกับสนามแม่เหล็กภายในเฮลิโอสเฟียร์ ก่อน Voyager สอง นักวิทยาศาสตร์มีข้อมูลการวัดเพียงครั้งเดียวจาก Voyager หนึ่ง จึงยังไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เห็นนั้นเป็นเรื่องจริงหรือแค่บังเอิญ Voyager สอง ได้ยืนยันแล้วว่าการเรียงตัวนี้เป็นเรื่องจริง ดูเหมือนว่าสนามแม่เหล็กทั้งภายในและเพียงนอกขอบเฮลิโอพอสจะขนานกัน การค้นพบเหล่านี้ให้ข้อมูลสำคัญกับนักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับโครงสร้างและพฤติกรรมของอวกาศนอกระบบสุริยะ ตอนนี้มาลงลึกเกี่ยวกับโครงการ Voyager กันอีกสักหน่อย โครงการนี้ประกอบด้วยยานอวกาศสองลำคือ Voyager หนึ่ง และเดี๋ยวก่อนนะ Voyager สอง แม้ว่า Voyager สอง จะถูกปล่อยก่อนในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด แต่ Voyager หนึ่ง ก็ออกเดินทางตามมาในอีกเพียงสองสัปดาห์หลังจากนั้นด้วยเส้นทางที่เร็วกว่าและตรงกว่า ยานอวกาศทั้งสองลำนี้เดินทางมาแล้วกว่า สี่สิบ ปี สำรวจโลกที่มนุษย์ยังไม่มีโอกาสได้เหยียบย่าง อย่างน้อยก็ในอนาคตอันใกล้นี้ ยาน Voyager ทั้งสองลำนี้แทบจะเหมือนกันทุกประการ แต่ละลำมีจานรับส่งสัญญาณวิทยุขนาดใหญ่ เส้นผ่านศูนย์กลาง สิบสอง ฟุต จานนี้ใช้ส่งข้อมูลกลับมายังโลก พวกมันยังมีเครื่องขับดันถึง สิบหก ตัวเพื่อควบคุมทิศทางและให้แน่ใจว่าจานรับส่งสัญญาณจะหันไปทางโลกของเราเสมอ เครื่องขับดันเหล่านี้ใช้เชื้อเพลิงไฮดราซีนชนิดพิเศษ และระบบอิเล็กทรอนิกส์ของยานก็ได้รับพลังงานจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเทอร์โมอิเล็กทริกที่ใช้พลูโตเนียมเป็นเชื้อเพลิง ยาน Voyager แต่ละลำบรรทุกเครื่องมือวิทยาศาสตร์ สิบเอ็ด ชิ้น ประมาณครึ่งหนึ่งของเครื่องมือเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อศึกษาดาวเคราะห์ และส่วนใหญ่ของเครื่องมือเหล่านั้นตอนนี้ได้ถูกปิดการใช้งานแล้ว เครื่องมือที่ถูกปิดการใช้งานรวมถึงกล้องถ่ายภาพหลายตัว สเปกโทรมิเตอร์ และการทดลองที่ใช้คลื่นวิทยุอีกสองรายการ ระหว่างการเดินทางอันยาวนานผ่านระบบสุริยะ ยาน Voyager ได้ถ่ายภาพและเก็บข้อมูลการวัดผลนับหมื่นๆข่าว ข้อมูลเหล่านี้ได้เปลี่ยนความรู้ของเราที่มีต่อดาวเคราะห์ชั้นนอก เมื่อยาน Voyager เดินทางไปถึงดาวพฤหัสบดี พวกมันก็ทำให้เราได้เห็นบรรยากาศของดาวเคราะห์ดวงนี้อย่างละเอียดเป็นครั้งแรก พวกเขาแสดงให้เห็นว่าจุดแดงใหญ่คือพายุขนาดมหึมา หมุนทวนเข็มนาฬิกา และมีปฏิสัมพันธ์กับพายุขนาดเล็กใกล้เคียง ยาน Voyager ยังค้นพบวงแหวนจางๆที่เต็มไปด้วยฝุ่นรอบดาวพฤหัสด้วย เพราะเขายังได้ศึกษาดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดีด้วยเช่นกัน เขาพบภูเขาไฟบนไอโอ เห็นลักษณะเส้นตรงบนยูโรปาที่บ่งบอกถึงมหาสมุทรที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำแข็ง และยืนยันว่าแกนีมีดเป็นดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ ใหญ่กว่าดวงจันทร์ไททันของดาวเสาร์เสียอีก จากนั้นยานอวกาศก็เดินทางผ่านดาวเสาร์ พวกเขาวัดบรรยากาศของดาวเคราะห์และศึกษาวงแหวนอันโด่งดังของมัน ค้นพบช่องว่างและคลื่นที่เรายังคงเห็นอยู่จนถึงทุกวันนี้ Voyager หนึ่งมองทะลุม่านหมอกหนาทึบของไททัน และเสนอแนะว่าดวงจันทร์ดวงนี้อาจมีไฮโดรคาร์บอนเหลวอยู่บนพื้นผิว ต่อมาข้อสันนิษฐานนี้ก็ได้รับการยืนยันโดยภารกิจ Voyager หนึ่งยังค้นพบดวงจันทร์ใหม่อีก สาม ดวงที่โคจรรอบดาวเสาร์ได้แก่แอตลาส โพรมีธีอุส และแพนโดรา ดังนั้นเธอจึงจบลงที่นั่น หลังจากดาวเสาร์ Voyager หนึ่งก็เดินทางออกนอกระบบสุริยะ ขณะที่ Voyager สอง มุ่งหน้าไปยังดาวยูเรนัส Voyager สอง ค้นพบดวงจันทร์ใหม่ สิบเอ็ด ดวง และวงแหวนใหม่อีก สอง วงที่นั่น มันยังสังเกตเห็นลักษณะแปลกๆ เช่น สนามแม่เหล็กที่ผิดปกติของดาวยูเรนัส และความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่างเส้นศูนย์สูตรกับขั้วที่น้อยอย่างน่าประหลาดใจ จุดหมายปลายทางสุดท้ายของ Voyager สอง ในระบบดาวเคราะห์คือดาวเนปจูน เหตุการณ์นี้ขึ้นขึ้นหลังจากออกโลกไปแล้ว สิบสอง ปี ที่นั่นมันค้นพบดวงจันทร์ขนาดเล็ก หก ดวงและวงแหวนรอบดาวเนปจูน มันได้ศึกษาบรรยากาศและสนามแม่เหล็กของดาวเนปจูน รวมถึงสังเกตเห็นช่องระบายความร้อนจากภูเขาไฟบนไททัน ซึ่งเป็นดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดของเนปจูน หลังจากนั้น Voyager สอง ได้เข้าร่วมกับ Voyager หนึ่ง ในการเดินทางสู่ห้วงอวกาศระหว่างดวงดาว Voyager หนึ่ง เข้าสู่ห้วงอวกาศระหว่างดวงดาวในเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบสอง และ Voyager สอง ได้เข้าร่วมในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบแปด ภารกิจเหล่านี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถวัดขอบเขตของระบบสุริยะของเราได้ ซึ่งอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ สิบเอ็ดพันล้านไมล์ ยานอวกาศยังคงส่งข้อมูลกลับมาเกี่ยวกับบริเวณลึกลับนี้ พูดถึงเรื่องนี้หลังจากเยี่ยมชมดาวเคราะห์แล้ว Voyager หนึ่ง ก็ได้ถ่ายภาพชื่อดังที่เรียกว่าจุดสีฟ้าจางๆ ซึ่งเป็นภาพถ่ายโลกจากระยะทางประมาณ สามจุดเจ็ด พันล้านไมล์ ปัจจุบัน Voyager หนึ่ง อยู่ห่างจากโลกประมาณ สิบห้าจุดแปด พันล้านไมล์ และ Voyager สอง อยู่ห่างออกไปประมาณ สิบสามจุดหนึ่ง พันล้านไมล์ ยาน Voyager แต่ละลำบรรทุกแผ่นเสียงทองคำซึ่งเป็นแคปซูลเวลาจากโลกสำหรับอารยธรรมอื่นๆที่อาจพบเจอ ปกแผ่นเสียงประกอบด้วยคำแนะนำในการเล่นแผ่นเสียง แผนที่แสดงตำแหน่งของโลก และภาพวาดของอะตอมไฮโดรเจน แผ่นเสียงเหล่านี้ถูกชุบด้วยยูเรเนียมอย่างชาญฉลาด เพื่อให้การสลายตัวของยูเรเนียมช่วยให้ผู้ค้นพบสามารถคำนวณได้ว่าแผ่นเสียงนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อใด แผ่นเสียงบรรจุภาพจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า ภาพ แสดงถึงโลก มนุษย์ สัตว์ พืช และระบบสุริยะของเรา ในแผ่นเสียงยังมีเสียงธรรมชาติ เช่นเสียงคลื่นและเสียงนกร้อง คำทักทายใน ห้าสิบห้า ภาษา การบันทึกคลื่นสมอง และดนตรีหลายๆ แนว ตั้งแต่เบโธเฟน ชักเบอรี่ ไปจนถึงเพลงพื้นบ้าน